E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือ playlist ที่คุณผู้ฟังเลือกในชั่วโมงนี้นะคะ ที่เอามาเปิดให้ทันน่ะนะคะ ก็คือ สาม ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที สี่สิบห้า วินาทีธารารัตน์นะคะ เพราะว่าแปะไว้ให้เอ่อทางนี้ไม่สามารถเปิดอีกกี้ได้ใช่ไหมพี่กวงเอ่อจริง
ถูกครับ
ๆ แล้วเขาชื่อธาตุทองสาว
ธาตุทองสาว
แต่ถามว่าทั้งเพลงนี้ใครนึกอะไรออกก่อน
อืม ก็คุณกี้มาเป็นอันดับแรก
ถูกต้องนะคะแล้วก็เราเริ่มต้นกับอย่าแตกสลายเพราะใครเลยนะคะ
นะครับ
และแน่นอนเราบอกอันดับของวีคนี้ด้วยลังเลอันดับที่หนึ่งของ พี พี ค่ะสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีเราคุยกันหลังไมค์หลายเรื่องมากนะคะ เพราะว่าอะไรเรื่องมันเยอะวันๆเนี่ยถ้าตามข่าวบันเทิงก็เรื่องเยอะ ตามข่าวทั่วไปก็เรื่องเยอะข่าวการเมืองก็เรื่องเยอะ นี่ในกลุ่มสนทนาเริ่มมีคุยเรื่องค่าไฟอีกแล้ว คือตอนนี้หลายเรื่องมากนะคะคุณผู้ฟังอ้อมก็เลยถึงบอกว่าเอ๊ะอยู่ๆโทรศัพท์ฉันดับปะกวงเสียเหรอเออ
ครับ เออ
เออใช่จะผีหลอกอะไรแล้วเนี่ยหลอน
ตัวไหน <chuckles>
เออเพราะคุยเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกับคุณผู้ฟังเอาไว้อยู่เรื่องหนึ่งว่า พอพูดถึงเรื่องพ่อแม่ เราถามคร่าวๆเอาไว้ว่าคุณคิดว่าพ่อแม่คุณน่ะ เป็นพวกอวยคุณไส้แตกหรือเปล่า
อืม
ใช่ป่ะบางบ้านพ่อแม่อวยลูกไส้แตกแล้วอวยแบบอวยจริง ๆ นะลูกฉันดีที่สุดอะซึ่งเขาก็อวยจากใจจริงของเขาจริง ๆอะแต่มันทำให้บางทีปิดหูปิดตาว่า
อือฮึ
ความรักของพ่อแม่ไม่ได้เท่ากับลูกไม่ผิดนะ
ครับ
แต่มันควรจะเป็นควรจะนะ แต่ถ้าฉันเป็นพ่อแม่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
อือฮึ
มันควรจะเป็นต่อให้ลูกผิดเราก็จะรัก
อืม
แต่ไม่ใช่ความรักทำให้ฉันเห็นลูกไม่ผิด
ครับ
มันต่างกันปะสองคำเนี้ย ต่างกันนะ
ต่างกัน
รักซะจนลูกไม่เคยผิด
ๆ อืม
กับต่อให้ลูกผิดก็จะรัก แล้วเป็นกำลังใจให้ลูกแก้ไขใช่ไหม
อืม
แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าในไอเดียเนาะ
อืม
ว่ามันจะทำได้ แต่ถ้ามันทำได้มันสังคมก็จะช่วยได้มากเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งมีคุณผู้ฟังแชร์ข้อความบอกว่า เราไม่ได้เป็นลูกที่ดีและถูกแค่เป็นลูกพ่อกับแม่ ผิดได้แต่ต้องเรียนรู้ ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดี การที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนใครคนอื่นเป็นทุกข์แค่นั้นเลยอ่ะก็น่าสนใจปะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นวิถีแบบวิถีจริงๆใช่ปะในสายตาพ่อแม่เราเป็นลูกที่ทำยังไง และพยายามแค่ไหนก็รู้สึกว่าจะไม่ถูกใจเขาไปหมด ไม่เคยดีพอค่ะ ลูกข้างบ้านหรือลูกคนหรือลูกไกลตัวมักจะดีเสมอ จนบางครั้งก็น้อยใจโถคุณฟังน้อยใจใช่ไหมไม่ผิดเลยอะถ้าจะน้อยใจเรามีความรู้สึกเราน้อยใจได้เลยนะ
อืม
เป็นเราเราก็น้อยใจนะเราโดนแบบเนี้ย แล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าบางทีหลายครั้งเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่ในสายตาเขาอะเขาจะไม่รู้สึกว่าเรากำลังเปลี่ยนอยู่
อืม
อันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ไม่ได้เรียกว่าการ educate อะไรเลยนะคะ แชร์จากประสบการณ์เพราะเคยเคยท้อเหมือนกันว่า พอเราเปลี่ยนแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่เห็นวะ
อืม
ว่าเราเปลี่ยน ก็มีคนเตือนสติอ้อมมาทีหนึ่งว่า อ้อมเป็นมาทั้งชีวิตแล้วอ้อมเปลี่ยนทีเดียวอ้อมจะให้แม่เชื่อ
อืม
เออก็ดูมีเหตุผลนั่นก็นั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าก็เข้าใจได้เวลาที่เรา ทำอะไรแล้วไม่เคยดีพอ
อืม
มันก็ท้อเนาะ
อืม
เพราะบางครั้งเราไม่ได้อยากให้ใครทั้งโลกชมเลยเราอยากให้คนคนเดียวชมเรา
อืม
แต่มันคงจะต้องหาวิธีสื่อสารกันกับอีกอันหนึ่งคุณผู้ฟังจะต้องหนักแน่นด้วยนะคะว่า
ใช่ ๆ
คุณมั่นคงแค่ไหนในความดีที่คุณทำแล้วอ้อมเชื่อว่าคุณมั่นคงนะ เอาเท่าที่อ้อมอ่านคุณมั่นคงแต่คุณน้อยใจมันไม่ได้ผิด เวลาที่เราวูบวูบอะถ้าเกิดว่าวันที่เราอ่อนไหวเรามีสิทธิ์น้อยใจไง
อืม
แต่วันที่เราวันที่เราเข้มแข็งแล้ววันนั้นอะเรามีกำลังใจดีอะอ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็ภูมิใจตัวเองได้
อืม ใช่ ๆ
คือเขายังไม่ชมเราไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราต้องชื่นชมตัวเองไปก่อน
ใช่
ถูกไหมคะ
ถูก ๆ ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำในสิ่งที่ถูกและดีแล้วนะครับ
อืม ใช่ไหม
ใช่
เราเราถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครเลย เอานะ ทุกอย่างมันมี consequence ของมันถ้าเราทำดีวันนี้เขาไม่เห็นแต่วันหนึ่งเขาจะรู้
ใช่
ช้าก็ รู้ช้าเขาก็ได้ปลื้มใจช้าเท่านั้นแหละก็
อืมใช่ ๆ
คือถ้าเขารู้ช้าเขาก็ปลื้มใจช้าถ้าเขารู้เร็วเขาก็ปลื้มใจเร็ว
ใช่ครับ
อ่ามันก็เป็นกรรมเขาไม่ใช่กรรมเรา
<chuckles>
<laughs> เอาจริงไหมถ้าเขาจะมีลูกให้ชื่นใจแล้วปลื้มใจอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่อยากมีปล่อยเขาไป
หรือก็อาจจะมีพ่อแม่อีกประเภทหนึ่งที่ ก็ชมไม่เป็น
ไม่ชม
อาชมไม่เป็น
อ่าหรือรู้สึกเด๋อเวลาจะชมก็มี
อืมใช่ใช่
แล้วก็เลยชมชมคนนั้นจนชิน
อืม
เพราะจริงๆอ่ะมีคนเคยบอกว่ามันอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะ
อือฮึ
ที่เขาต้องพูดว่าคนนั้นดีอ่ะเพราะเขาไม่รู้จะพูดยังไงคนนั้นละ
อืม
อันนั้นก็เกินแกง
ใช่
บางทีก็มีนะไอ้คนนั้นมันเกินแกงจริงๆซะเออ
อืม
พูดถึงมันก็ไม่มีความหวังมันก็เป็นไปได้มันมีหลายแบบเพราะครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่มีสูตรสำเร็จ
ใช่ครับ
ในขณะที่ของคุณผู้ฟังบอกว่าอีกคนนึงแม่ชอบชมลูกอวยลูกค่ะลูกฉันดีเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่จะไม่ชมลูกต่อหน้า
อา
ลูกฉันดีก็คือไปพูดกับคนอื่น
อือฮึ
กับลูกเนี่ยจะติจะสอนจะสั่งซะส่วนใหญ่ นี่ยังดีใจว่าก่อนที่คุณแม่จากไปยังชมต่อหน้าว่าลูกเป็นเด็กดีเนี่ยเขาก็รออาจจะรู้สึกกลัวมีแม่ที่กลัวเหลิงค่ะ
อืม ใช่
มีแม่ที่กลัวลูกเหลิง
อืม
ชมมากเดี๋ยวมันเหลิงคนโบราณไงจะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
แม่ก็มีหน้าที่สอนนั่นแหละ
อืม
โอ้ยถ้าชมเดี๋ยวเราเหลิง
อืม
บางทีอยากจะเท้าสะเอวแล้วบอกว่าขอเหลิงสักทีได้ไหม
ใช่ แล้วมัน เขามองว่าสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วอืม
ถูก ดีคือหน้าที่ไม่ดีก็คือแม่ที่หน้าที่สอน
ใช่ ไม่ ใช่
โดยที่ เอ เค เอ แม่คะ
อืม
หนูก็ต้องการกำลังใจนะคะ
<chuckles> ใช่ๆ
ถ้าแม่จะเป็นคนเดียวทั้งโลกที่ไม่เห็นหนูดีเนี่ยบางทีหนูก็เครียดนะคะ
<chuckles> อืม
อ่ะถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้กับใครที่อยู่ในครอบครัวที่คุณแม่ชมไม่เป็น
อืม
ขอคุณแม่ทั้งหลายที่ได้ยินนะคะ ถ้าคุณชมลูกไม่เป็น
อืม
หยุดเปรียบเทียบลูกก่อนอันดับที่หนึ่ง
ใช่ครับอันดับแรก อันดับแรก
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องชมค่ะ
อืม
หยุดเทียบก่อนเอาแค่นั้นก่อนถ้าทำได้
อืม อืม
ลูกคงแฮปปี้
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
เตรียมตัวขนหัวลุกกันอีกแล้ว อังคารที่จะถึงนี้กับคุณแจ็คนะคะโหมาทีไรอะเรื่องเขาไม่น้อยสักทีคุณแจ็คนี่เรื่องเขาเยอะตลอดแล้ววิธีเล่าแล้วเขาสุดของเขาคนหนึ่งเลย อังคารหน้าเจอกันแน่นอนกับ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับ